สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเล่าสู่ฟังจ้า ก่อนสิได้อัดคลิปวิดีโอ คลิปกินอันบักม่วงกับบักกอกน้ำเนี่ยจ้า ก็คือว่าก่อนกินนั่นก็คือแบบต้องพากันกินข้าวเนาะ แต่มื้อนี้ก็คือกะว่าบ่กินข้าวแลง ก็สิคิดไปคิดมา เอ๊ะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสู่พี่สู่น้องเบิ่งดีกว่า เพราะว่าเฮานี่ก็บ่ได้อัดคลิปกินมาโดนแล้วจ้ะ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ เดี๋ยวสิรออันถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง บัดนี้แม่ย่าข้อยเด้อ อันนี้ก็สิมาเว้าพื้นแม่ย่าจ้ะ ลาวก็ใจฮ้ายสูนว่าเป็นหยังคือสิต้องถ่าอัดวิดีโอ เป็นหยังคือสิต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ่ายคลิป ถ่ายกิจวัตรประจำวันของตัวเองให้ผู้อื่นเขาเบิ่ง ลาวบ่เข้าใจ เฮาก็พยายามว่า เออ มันเป็นการสร้างรายได้อีกแบบหนึ่ง เผื่อว่าเฮาสิฟลุก เผื่อว่าเฮาสิได้มีรายได้เสริม แต่เฮาก็กินอยู่ซุมื้ออยู่แล้ว ก็แค่เฮาถ่ายคลิปเพิ่มลงไป ก็บ่มีอิหยังหลายดอก ลาวก็บ่เข้าใจ ลาวก็ว่า เอ้า เป็นหยังคือต้องถ่าย ถ่ายไปแล้ว อันห่ามันบ่ได้เงิน คนอื่นเขาบ่มาเบิ่ง ก็ส่ำเฮาอะถ่ายชีวิตประจำวันของเฮาให้ผู้อื่นเขาเบิ่งฟรีๆ เอ้า แม่ใหญ่นี่ก็คือเว้าจาแบบนี้ เฮาก็เลยบอกว่า เอ้า แล้วแต่เธอ ฉันสิถ่ายคลิปนี้แหละ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันสิเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้สุด เฮ็ดจนกว่าอันเขาสิเปิดให้สร้างรายได้ได้นั่นแหละ เฮ็ดจนกว่าสิมีคนติดตาม ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดลาวก็ว่า สูนี่ คนไทยเนี่ย เป็นหยังเฮ็ดอิหยังก็คือต้องคิดฮอดแต่เงิน เงิน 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 แล้วก็เงิน เป็นหยังฮักเงินมากคักบ่ เบิ่ง พี่น้อง แฮ่งเฒ่ามาก็แฮ่งเว้ายาก หั้นแต่ก่อนเฮาก็ว่าสิอดเอา อดเอา บ่จ่มเรื่องแม่ย่าปานใด แต่ลางเทื่อมันก็อดบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นน่ะเฒ่า เฒ่าขึ้นซุมื้อ แล้วก็มีความคิดเหมือนเด็กน้อย ค่อนข้างเอาแต่ใจ เฮาก็พยายามเข้าใจเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นก็บ่พยายามเข้าใจเฮาเลยว่า ด้วยสภาพของเฮา สภาพคล่องทางการเงินของเฮา มันบ่ได้มีหลวงมีหลาย มันบ่ได้มีสวัสดิการอิหยังคือเพิ่น เฮาก็ต้องหารายได้เสริม อันใดพอเสริมได้เฮาก็ต้องเสริมไปแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าถึงแม้ว่าเฮาอะถ่ายวิดีโอแล้วเฮาอะบ่ทันได้เงิน หรือว่ามันบ่มีคนสนับสนุน หรือว่าอิหยังจั่งซี้ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องได้จ้ะ บ่ได้หมิ่นเงินน้อยดอกจ้ะ ก็คือเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อันอย่างไปตัดหญ้าตัดยูง เฮาก็ไปตัดอยู่แล้ว เฮาก็แค่เสียเวลา นาที 2 นาที 3 นาที ถ่ายคลิปวิดีโอสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หั้นอย่างเรากิน เราก็กินของเราอยู่ซุมื้ออยู่แล้ว ก็แค่เพิ่มการถ่ายวิดีโอลง เราก็บ่ได้ถ่ายรายละเอียดอิหยังในเรือนในซานอิหยังขนาดนั้น ที่จะเฮ็ดให้มันเป็นภัยต่อตัวเอง อย่างเช่น เวลาเราไปเที่ยว เราก็บ่ได้ถ่ายในขณะที่เราไปเที่ยว ใช่ เราถ่าย แต่ว่าเราบ่ได้ลงตอนที่เราไปเที่ยวไง เรากลับมาฮอดเรือนเราก็ค่อยลงคลิป เพื่อที่จะไม่เซฟเจ้าของเนาะ แต่ลาวก็บ่เข้าใจ ลาวก็ว่า เออ ถ่ายเฮ็ดหยัง ทำไมต้องมาติดโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา เล่นทำไม แบบจั่งใดก็ซ่าง ลาวก็สิด่าเราคือเก่า ฮ้ายเราผิดคือเก่า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า พามาจ่มให้ฟัง ก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับฟังเด้อจ้า คือมันอึดอัดใจอีหลี บางทีมันก็ต้องเว้าออกมาจ้า ขอบคุณค่ะ